การที่เรายังคลุกคลีอยู่ในกามคุณทั้งหลายอยู่ในทางโลกที่พวกเราเป็นอยู่ด้วยภาระ ให้เราศึกษาธรรมะมากมายแค่ไหนก็เข้าใจยาก เพราะยังคลุกคลีอยู่ อุปมาเปรียบเทียบเหมือนเราลงไปในขี้โคลน เวลาลงไปในขี้โคลนแล้วเราก็เอาน้ำสะอาดไปล้างโคลนตัวเอง ทั้งๆที่ตัวเองก็แช่ในขี้โคลน ยากยิ่งมากที่ขี้โคลนที่มันติดตัวเราอยู่นั้นจะสะอาดได้ เพราะเราก็ยังแช่อยู่ในขี้โคลนอยู่ ท่านเห็นว่าหลีกออก เช่นเดียวกับวันนี้แหละ มีบุคคลที่จะหลีกออกขี้โคลนนั้นมา การหลีกออกมาก็คือการขึ้นมาจากโคลนนั้นเสีย แล้วก็มาหาน้ำที่สะอาด ล้างเนื้อล้างตัวตัวเองให้สะอาดสะอ้านเสีย เมื่อรู้ว่านี่แหละการปราศจากโคลนนี้มันดีอย่างไร เมื่อรู้ว่าดีแล้วการตัดสินใจนั้นอยู่ที่บุคคลนั้นแหละว่าจะกลับไปเกือกกลัวในกองขี้โคลนอีกหรือไม่ หรือตัดสินใจหันหลังให้มันไม่กลับไปอีกแล้ว
ถือว่า สมบูรณ์ กายก็เปลี่ยนแล้ว เหลืออย่างเดียวคือเปลี่ยนใจ ทีนี้ใจนี้เปลี่ยนยากยิ่ง ถ้า ไม่ฝึกฝน ไม่ใช้ความอดทนไม่ใช้ความพยายาม เราก็ไม่สามารถจะข้าม ภาวะ แห่งความโลภโกรธหลง ข้าม กิเลสตัณหาที่อยู่ในหัวใจได้เลย ทีนี้เราก็เปลี่ยนมาสร้างความคุ้นเคยใหม่ให้กับใจตัวเอง ความคุ้นเคยคืออะไร คือทำนิสัยใหม่ เปลี่ยนนิสัยใหม่ เราเคยอยู่คนเดียว ตอนนี้เหมือนเราโดดเดี่ยวมากกว่าเก่า เพราะเราต้องอยู่แยกกัน แล้วก็มารวมกัน ตามกฎตามระเบียบกติกาที่วางไว้ ซึ่งให้ทุกคน พึงสำรวมระวัง คำว่าศีลเนี่ยเมื่อสักครู่เราพูดถึงเป็นข้อมันเฉยๆแต่สิ่งที่จะดีที่สุด คือการระมัดระวัง3อย่างคือกายวาจาใจ ถ้ากายสมบูรณ์วาจาสมบูรณ์ใจสมบูรณ์แล้ว ก็ถือว่าศีลนั้นก็พร้อม ที่เป็นปกติไปด้วย คนที่ระวังใจตัวเองได้แล้วเนี่ย คำพูดมักจะงดงามเสมอ คนที่มีคำพูดที่งดงามมีใจที่งดงามแล้ว การกระทำนั้นก็งดงามเสมอ ไม่ขัดแย้งต่อกัน ทั้งนั้นเมื่อเรามาเข้าใจ เป็นพื้นฐานอย่างนี้แล้ว สิ่งที่ต้องทำคือการฝึกฝน เพื่อเปลี่ยนนิสัยของตัวเองเพื่อจะข้าม ความรู้สึกเก่าๆนิสัยเก่าๆที่เคยเป็นอยู่ เขาถึงเรียกว่าเนกขัมมะบารมีเนกขัมมะคือการหลีกออกเสีย พึ่งอาการใดๆที่เราเคยทำเมื่อก่อนที่เกิดความเคยชินหรือที่เป็นนิสัยเปลี่ยนใหม่ ยกตัวอย่างเช่นเหมือนข้อที่1เหมือนที่ท่านว่าปาณาติบาต นั่นคือเป็นกฎกติกาข้อแรก แต่กติกานี้มันไม่ใช่ข้อที่เราต้องห้ามกัน มันเป็นสิ่งที่พึงระวัง เมื่อให้ใจตัวเองนั้นเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น พลาดอย่างไร ใจคิดอยากทำร้ายเขา อันนั้นคือ ถือว่าไม่เป็นปกติแล้ว เมื่อใจคิดจะทำร้าย มันก็ล่วงละเมิดถึงการคำพูดคำจา ต่อมาก็ สำเร็จกิจด้วยการกระทำนั่นแหละถือว่าบุคคลนั้นไม่มีความเป็นปกติหลงเหลืออยู่ เรียกว่าไม่มีศีลนั่นเอง ดังนั้นเราแยกออกเป็นข้อๆใน5ข้อ เริ่มต้นในที่เราเห็น พอเราหลีกออกมาก็เพิ่มมาอีก3ข้อ แน่ หลีกออก3ข้อคืออะไรถ้าเราครองบ้านครองเรือนกันอยู่ เราก็มีการกินข้าวเที่ยงกินข้าวเย็นนะ อันนี้งดเว้นเสีย ไม่มีแล้วข้าวเที่ยงข้าวเย็นไม่มีละ เนี่ยกลายเป็นที่เรา กินมื้อเดียวละทานมื้อเดียว การทานมื้อเดียวมันดียังไง ไม่เป็นเครื่องกังวลต่อใจ ไม่เป็นเครื่องกังวลต่อกายที่ต้องทำงานตลอดเวลา การบดการย่อยของร่างกายก็น้อยลง ก็ทำให้จิตใจของเรามันเบาไปด้วย เมื่อใจมันเบาไปกายเบา งั้นมันเราก็ละง่ายขึ้น ละอะไรบ้างละความคิดที่เป็นเครื่องกีดขวาง ใจเราในขณะนี้แหละ มันก็จะง่ายขึ้น อันนี้เนี่ยสำคัญ นั่นแหละต่อมาก็เสียงเพลงเสียงดนตรีร้องรำคำเพลงอันนี้ก็คือ งดเว้นเสีย เนี่ยให้งดเว้นเสีย เนี่ยการแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ย ไม่ต้องห่วงแล้วความสวยความงาม เนี่ย ตั้งคำถามให้ตัวเองว่าวันนี้เราไม่มีสมมุตินั้น เรามีสภาพของเป็นผู้ที่ประพฤติพรหมจรรย์ คนประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย ไม่ไปห่วงกายตัวเองแล้ว แต่ห่วงใจที่สำคัญที่สุดก็ให้ระวังใจ เนี่ยระวังใจเป็นอันดับที่หนึ่ง และพอเป็นอย่างนั้นก็งดงามละ ต่อมาการนอนที่สูงก็คือการไม่ห่วงหลับห่วงนอนนั่นเอง เนี่ยเพียรภาวนา ฝึกใจตัวเองควบคุมใจตัวเองให้ได้ เนี่ยคำว่าตัวเองก็คืออย่าไปห่วงคนอื่นอย่าไปดูคนอื่น เนี่ยถ้าไปห่วงคนอื่นดูคนอื่นแล้วเนี่ยเราจะเสียเวลาเปล่า ดังนั้นเวลาที่เรามีโอกาสนะ ที่จะได้ทำในสิ่งดีๆกลับกลายเป็นว่าแค่เปลี่ยนสถานที่ เหมือนเดิมแต่คำพูดคำจาการกระทำนิสัยเหมือนเดิมนี่ถือว่าไม่เปลี่ยน ก็ถือว่าถึงเราจะโกนหัวแล้วได้บวชก็ถือว่าเป็นโมฆะถือว่าสอบตก เป็นแบบนั้นน่ะไม่มีประโยชน์อะไรเลย มีแต่บวชไปอ้างเขาเฉยๆว่าผ่านมาแล้วเคยบวชแล้วเฉยๆ นั้นไม่ได้ประโยชน์นะ ให้พวกเราเข้าใจแบบนั้นใช้เวลาอันที่แสนสั้น นี้ให้มันมีคุณค่าให้ได้ เพราะโลกนี้มันไม่มีเวลายืดยาวเลยมันแสนสั้นมาก นะให้พวกคุณตั้งใจแบบนั้นให้ได้ นั่นแหละคำว่าพรหมจรรย์เนี่ยก็คือให้ความสำคัญแก่ใจตน ไม่ล่วงละเมิดผู้อื่น อยู่กับใจตัวเองเท่านั้นแหละเข้าใจไหม นั่นแหละก็ขอให้นะ ทุกคนนะแม่ชีแล้วก็สามเณรแม่ขาวนะที่บวชวันนี้ให้มีความเจริญในธรรม นะให้มีความเจริญในสติเจริญด้วยสมาธิด้วยปัญญา ก็ให้ฝ่าด่าน ปัญหาแห่งจิตใจของตัวเองไปให้ได้ แล้ววันหนึ่งเราจะรู้ว่ากระจกบานนั้นที่เคยมัวขุ่นมัว ก็จะกลับมาผ่องใสอีกรอบแล้วเราก็ได้ส่องเห็นตัวเองอย่างชัดเจน รู้ตนพ้นภัยรู้ใจพ้นทุกข์ รู้ ทิ้งสุขบรรลุธรรม